ฮัลโหลทุกคนนะคะ ตอนนี้พาวก็ออกมาอยู่ San Juan จ้า Night off นะคะ <coughs> อากาศข้างนอกคือร้อนมาก ร้อนแบบไม่มีลมเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวพาว่าจะเดินขึ้นไปดูปราสาทนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันปิดหรือยังหรือว่าเดินมาถูกทางไหม แต่คือมันเป็นควนเยอะมากเลยแก แอบสูงแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงป้อมแล้วนะคะ แอบสูงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เรามาช่วงแบบบ่ายแก่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คนก็ทยอยกลับเรือกันแล้ว ทีนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ โล่งมากดูสิ สวยมาก มาแท็กก่อนก็ยังไม่เคยมาตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเราอยู่ตอนเราอยู่ เอฟ แอนด์ บี ใช่ไหมเราอะไม่ค่อยมีเวลาออกมาเที่ยวเว้ยมันมีเวลาจำกัด สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้พออยู่สปาวันนี้นะคะ ออฟจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งจ้า ชีวิตดีมากแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปทำงานจนถึง สี่ทุ่มครึ่ง สวยแก สวยจริง นี่ก็จะเป็นป้อมนะคะ เป็นป้อมปราการเนาะ เดี๋ยวให้ดูวิว สวยจริง หุย หุยสวยจริง แล้วก็เงียบด้วย เนี่ยได้ยินเสียง ambulance ปะ คือไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนะคะ ก็คือรถ ambulance วิ่งมา สองสาม คันอะไรเงี้ย แต่ว่าแดดดีมากเลยกลับไปวันนี้ก็คือหน้าไหม้แน่นอน เดินมาเนิ่นนาน เดินมาไกลโขมาก ในที่สุดเราก็มาถึงจุด checkpoint ที่เราต้องมาแล้วนะคะ ไกลจาก port เยอะมาก แนะนำว่าให้นั่งรถบัสมานะคะ ไม่กี่ดอลลาร์เองแต่นี้ก็คือ หิวน้ำมาก แต่สวยจริงคุ้มค่าในการเดินมาแบบฟ้าใสแจ๋วเลย แทบจะไม่มีเมฆเลยนะคะ วันนี้แล้วก็มีแบบคนคือแบบคนที่นี่เขาก็มาเล่นว่าวแบบมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเนาะ อืม เดินมาประมาณสิบนาทีนะคะ เพิ่งใกล้เข้าเป้าหมายได้นิดนึง แดดคือฆ่ากันตายมาก แต่หญ้าที่นี่ก็คือเหมือนเพิ่งตัดเว้ย เอาจริงก็ไม่ได้ต่างจากที่ไปเมื่อกี้มาเท่าไหร่ แต่ก็คือ เขาบอกว่าต้องมาก็ต้องมาเนาะ เราก็ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะ back on board ห้าโมงครึ่งแต่ต้องใช้เวลาการเดินกลับอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงอะคิดดู อาจจะนานกว่านั้น ต้องรีบทำเวลานะคะ อ้อยอิงไม่ได้ นี่นะคะ วิวข้างหลังคือสวยมาก จะเป็นสุสานนะคะ แล้วก็เป็นทะเล โบสถ์นู่นนะที่เราเห็นไกลๆนะคะหูเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อืม แล้วก็คือหน้าเริ่มไหม้แล้วนะจ๊ะ กลับไปนี่ก็คือแบบอาบน้ำโปะมอยเจอไรเซอร์เลยจ้ะ กลัวหน้าลอกอย่างเดียวเพราะว่าแดดที่เนี่ยแรงกว่าที่ไทยเยอะมาก
Nosotros fuimos, entramos acá, empezamos aquí este barrio, después fuimos aquí adentro y llegamos aquí y caminamos todo esto para acá para arriba.
เสียดายมากเพื่อนๆไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปซื้อตั๋วเข้าไปดูเอ่อป้อมปราการเนาะประมาณสิบดอลลาร์ แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่รับ cash ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็เอาบัตรเรา tap ไป แล้วที่เอาเอาบัตรเรา tap แล้วอะแล้วทีนี้มันก็ไม่ผ่านเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาบล็อกไม่ให้เราใช้ที่นี่อะไรสักอย่างนี่แหละหรือว่าหรือว่าเราโดนบล็อกวะ เราที่นี้ก็เลยเขินเลยเว้ยแล้วก็แบบ you อะไรแบบ ขอแบบนี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามใช้ แล้วก็เสือกดันลืมเอาบัตรเครดิตที่ใจมาด้วย เดินมาตั้งนานไม่ได้เข้าไปดูข้างในเสียดายมาก เดี๋ยวค่อยมาวันหลังแล้วกัน วันหลังนี้ต้องขอแบบออกมาเช้าๆ เพราะว่ามันเดินไกลจริงๆ <sighs> มากลับกันดีกว่า นี่อะไรให้ดูละ เดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินระหว่างทางแล้วกัน หาแบบแบบ juice หรืออะไรดื่มอะไรเงี้ย ขาขึ้นมามันเป็นแรงต้านใช่ไหมเราเดินขึ้นเนินอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบช้ามากเหนื่อยใช้เวลาอะไรเงี้ย ขากลับโคตรเร็วเลยเนี่ยเดินลงเขาเนี่ย กลับละบ๊ายบาย ในที่สุดก็เดินมาถึงเรือแล้วนะคะ หมายถึงเดินมาถึง port ละ ใช้เวลาเดินทั้งหมด ชั่วโมงครึ่ง Oh my god นานมาก